มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มหาดไทยประกาศห้ามโป๊กเกอร์ ไพ่เผา เดินหน้านโยบายปราบพนันทุกชนิด ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงนามคำสั่ง กระทรวงมหาดไทยที่ สามหนึ่งเจ็ดเก้าทับสองห้าหกแปด กำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ในการอนุญาตให้เล่นการพนันนะคะ โดยมีสาระสำคัญให้งดอนุญาตการเล่นไพ่โป๊กเกอร์ และไพ่เผาทุกกรณีอย่างเด็ดขาดค่ะ คำสั่งดังกล่าวมีผลบังคับทันทีเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกชนิด รวมถึงไม่สนับสนุนให้ธุรกิจการพนันเป็นสิ่งถูกกฎหมาย และไม่ส่งเสริม Entertainment Complex ที่มีธุรกิจพนันแฝงอยู่ นอกจากนี้นะคะยังครอบคลุมถึงการพนันในรูปแบบที่ซ่อนมาในกิจกรรมกีฬาเช่น เกมไพ่โป๊กเกอร์ ที่แม้จะถูกมองเป็นกีฬาเชิงกลยุทธ์ แต่รัฐบาลถือเป็นการพนันรูปแบบหนึ่งและต้องถูกควบคุมไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ นายอนุทินบอกว่าการออกคำสั่งครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินหน้านโยบายด้านสังคมของรัฐบาล เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจากอบายมุขและก็การพนันทุกรูปแบบ พร้อมย้ำว่าทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดค่ะ คำสั่งฉบับนี้นะคะ ยกเลิกคำสั่งกระทรวงมหาดไทย สองสองห้าสามทับสองห้าหกแปด ซึ่งเคยเป็นช่องทางให้พิจารณาอนุญาตการเล่นไพ่ประเภท ให้ถือเป็นคำสั่งใหม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ